พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระราชดำริว่าพระธรรมเทศนาเรื่องสัมมาทิฏฐิตามพระเถราธิบายของท่านพระสารีบุตรเถระซึ่งเป็นพระนิพนธ์ในสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวรนอกจากจะแสดงข้อธรรมะสำคัญสำคัญอันเป็นแก่นคำสอนของพระพุทธศาสนาแล้วยังได้อธิบายถ่ายทอดเพิ่มเติมให้พอเหมาะพอดีแก่ความรู้ความคิดของคนในยุคปัจจุบันให้เข้าใจได้โดยสะดวกและแจ่มแจ้งจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รวบรวมพิมพ์เป็นหนังสือสัมมาทิฏฐิโดยทรงพระราชอุตสาหะตรวจทานต้นฉบับด้วยพระองค์เอง
สิ่งที่ดีมองดูเข้าใจ ที่ถูกนั้นให้เรายึดไว้ แบ่งแยกดีและเลวไม่จำเป็นหลงตามโลกที่เพี้ยนไป สิ่งบิดเบือนเข้าใจเสียไหม อย่าลังเลหมดความเลื่อมใส อยู่ในทางที่ดี ตามหลักคำสอนสัมมาทิฏฐิ
สัมมาทิฏฐิ ทะลุมิติมายา ตอนที่ 18 วจีกรรม ตอนที่ 7
เอ๊ะ เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ พี่ราบสาวหายไปไหนนะ ไวจัง
หาข้าอยู่หรอ
พี่ราบสาวในตำนาน
เจ้าตามหาข้าทำไมหรอ
ข้า ฮะเดี๋ยวก่อน คือข้าชอบท่านมากๆ ข้าอยากจะเป็นอย่างท่าน
เป็นอย่างข้าคือเป็นยังไงหรอ
เป็นผู้ประกาศข่าวที่ใครๆก็ชอบ พูดอะไรใครก็เชื่อ
แล้วเจ้าคิดว่าทำไมใครๆก็ชอบข้าและเชื่อข้าล่ะ
เพราะพี่ราบสาวพูดแต่สิ่งดีๆ และไม่เคยใช้คำพูดทำร้ายใครเลย
ดีมาก ถ้างั้นข้ามีความจริงที่พิเศษสุดๆอย่างหนึ่งจะบอกให้เจ้าฟัง ข้ากำลังหาผู้สืบทอดการเป็นพิราบสาวอยู่ เจ้าสนใจจะเป็นผู้สืบทอดให้ข้าไหม
แน่นอน ข้าอยากเป็น ข้าอยากเป็น
ถ้าอย่างนั้นข้าจะมอบบททดสอบให้เจ้า ถ้าเจ้าทำได้ข้าจะมอบหน้ากากนี้ให้เจ้า ได้เป็นพิราบสาวในตำนานคนต่อไป
ข้าพร้อมทำบททดสอบทุกอย่างเลย พี่ราบสาวบอกข้ามาเถอะ
ไม่ว่าต่อจากนี้เจ้าจะถูกว่าร้ายอะไรอีก อย่าให้ความโกรธครอบงำใจเจ้า อย่าให้วาจาร้ายๆทำลายตัวเองและผู้อื่น ไตร่ตรองหาความจริงก่อนพูดอะไรออกไป ไม่พูดส่อเสียด ทำร้ายจิตใจใคร ไม่ใช้ถ้อยคำหยาบคาย หรือเพ้อเจ้อในเรื่องไม่เป็นเรื่อง เจ้าทำได้ไหมส้มซ่า
ข้าจะทำให้ได้เจ้าค่ะ
ดีมาก งั้นข้าก็จากไปอย่างหมดห่วงได้แล้ว
เดี๋ยวเจ้าค่ะ พิราบสาวจะไม่กลับมาอีกแล้วหรอคะ ได้โปรดอยู่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราเถอะเจ้าค่ะ
ข้าไม่เคยจากไปไหน ข้าอยู่ที่นี่ สอนสิ่งดีๆให้พวกเจ้าอยู่เสมอ ถ้าพวกเจ้าจะสังเกตล่ะก็นะ ข้าไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอก ข้าจะทำให้ความจริงมันตายไปจากโลก
นี่ตาน้อย เจ้าพาพวกข้ามาแถวนี้ทำไมอะ
นั่นสิ ข้าไม่ชอบแถวนี้เลย มันลึกลับวังเวงชอบกล
วังเวงวังเวง แบบนี้แหละดีหมอจะเล่นซ่อนหา
ซ่อนหา แถวนี้เนี่ยนะ ไม่เอาอะหลงทางออกมาไม่ได้แน่เลย
จริงด้วย แล้วคุณครูก็เคยสั่งไว้ว่าห้ามมาเล่นแถวนี้ด้วย
โอ้ย จะเล่นไม่เล่น ถ้าไม่เล่น ข้าจะฟ้องคุณครูเรื่องที่พวกเจ้าเคยรวมหัวกับส้มซ่าทำชมรมยกเมฆนะ
อย่านะ เล่นก็ได้ เล่นก็ได้
ดี งั้นพวกเจ้าไปหาที่ซ่อน เดี๋ยวข้านับ1 ถึง 10แล้วจะไปหาเอง เริ่ม 1 2
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
หาที่ซ่อนหาที่ซ่อน
5
ไปซ่อนในสวนเห็ดทางนู้นดีกว่า
แต่สวนเห็ดนั่นคุณครูก็สั่งห้ามเข้านะ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เข้าไปหลบแป๊บเดียวเองตาน้อยจะได้หาพวกเราไม่เจอ ไปเร็วเข้า ไปเร็วไปเร็ว
วันต่อมา
วันนี้กินแบบที่ชอบเลย
ฮะ คุณครูพินฟ้าน่ะเหรอ เป็นคนพาพิราบสาวมาร้องเพลงที่โรงเรียนเมื่อวันก่อน
ก็ใช่นะสิ ถ้าคุณครูไม่ช่วย ป่านนี้ทุกคนก็ยังไม่หยุดพูดคำหยาบกันหรอก
เป็นเพราะข้าแท้ๆเลย ที่ทำให้ทุกคนพูดจาไม่ดีใส่กัน
เรื่องก็ผ่านไปแล้วนะ มาสร้างตำนานใหม่ เป็นไอดอลที่ชวนทุกคนพูดดีกันดีกว่า ข้าเชื่อว่าเจ้าทำได้
ขอบคุณมากนะเจ้าปัน คนอะไร หล่อ ฉลาด แล้วยังจิตใจดีอีก เพราะคำพูดมีไว้สร้างสรรค์มิใช่ทำลาย ข้าจะก่อตั้งชมรมใหม่ ชมรมพิราบจิ๋ว สร้างสรรค์สื่อสาระดี มีคุณธรรม ใครอยากอยู่ชมรมข้ายกมือขึ้น
ค่ะ
เย้ ดีใจจังเลย มีสมาชิกแล้ว
งานแรกของชมรม ข้ามีความคิดดีๆแล้วล่ะ สนใจไหม
เอ๊ะ จะทำอะไรหรอ
วันต่อมา
โอ้
อะไรเนี่ย
น่าสนุกจังเลยมีชม
น่าสนุกจังเลยนะ
ดอกไม้
ดอกไม้สวยมากเลยอ่ะ
ว้าว
บานเต็ม
น่าสนุกจังเลย
นั่นสินั่นสิมีชมดอกไม้ด้วยล่ะ
ดอกวีวีกับวันราตรีเสมอภาคนี่คืออะไรหรอ
ดอกวีวีเป็นต้นไม้หายากที่จะออกดอกบานสะพรั่งปีละ2 ครั้งเท่านั้นในวันราตรีเสมอภาคซึ่งเป็นวันที่เกิดปรากฏการแสงจากดวงอาทิตย์ตั้งฉากกับเส้นศูนย์สูตรพอดีส่งผลให้ช่วงเวลากลางวันเท่ากับกลางคืนพรุ่งนี้พวกเราก็จะได้เห็นกันแล้ว
โหยสุดยอดไปเลย
ว้าว
อยากเห็นจังเลยดอกวีวีคงสวยน่าดู
สวยมากเลยล่ะข้าเคยเห็นแต่ใครที่แพ้เกสรดอกไม้อาจจะจามไม่หยุดก็ได้นะ
ใช่ ใช่ ส้มจุกส้มจี๊ดพวกเจ้าเป็นหวัดหรือเปล่าเนี่ย
นั่นสิ
เปล่าไม่ได้เป็นหวัดนะ เชย เชย
เอ๊ะอาการจามเสียงดังผิดปกติแบบนี้มันแพ้เห็ดตะวันสะเทือนเลยอย่าบอกนะว่าพวกเจ้า
เปล่าเปล่านะข้าไม่ได้ยุ่งกับเห็ดอะไรเลยข้าว่าเขาคงแพ้เกสรดอกไม้นะ
ใช่ใช่ใช่แพ้เกสรดอกไม้แน่
แบบเนี้ยก็ไปชมดอกวีวีในวันราตรีเสมอภาคไม่ได้นะเซเสียใจด้วยนะ
ใช่
จามใหญ่เลย
ดูสิใช่ตลกใช่ไหม
ตลกชะมัดเลย
จามจนหูข้าจะแตก
เจ้าเด็กส้มจุกส้มจี๊ดอีกไม่ช้าพวกเจ้าก็จะติดใจการโกหกจนเลิกไม่ได้ถ้าได้ลองโกหกครั้งหนึ่งแล้วต้องมีครั้งต่อๆไปไม่จบไม่สิ้น
มา
โอ๊ยข้าตื่นเต้นจังเลยงานแรกของชมรมเลยนะคุณครูพินฟ้าต้องประหลาดใจแน่ๆ
อยากให้ดอกวีวีบานไวๆแล้วล่ะต้องรอเที่ยงตรงเลยสินะถึงจะบานน่ะ
ใกล้เวลาแล้วพาทุกคนเข้างานกันเถอะ
พวกผู้หญิงนี่ตื่นเต้นกันง่ายจังเลยแฮะแค่ดอกไม้บานไม่เห็นแปลกตรงไหนเลย
เฮ้ยศิลาเจ้านี่ช่างไม่มีความสุนทรีเอาซะเลย
ไป
จะได้เห็นดอกไม้ ตื่นเต้นจังเลย
ส้มจุกส้มจี๊ดไม่สบายหรอ
พวกข้าแพ้เกสรดอกไม้แต่ก็อยากมาดูดอกวีวีบานนะ
ขอพวกเราเข้างานด้วยนะ
ก็ได้ก็ได้เข้ามาสิ
ว้าวสุดยอดเลยสวยมากๆเลย
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะ
สวยจริงๆด้วยนะ
แล้ว
แดดส่องลงมาแล
ว้าวสวยมากเลย
้วว้า ว ว้าว
ดอกวีวีกำลังจะบานแล้ว งานชมดอกไม้จะผ่านไปด้วยดีหรือไม่ โปรดติดตามในตอนต่อไป
คำทำคำไทย
คำทำคำไทย
เจ้าปันข้ารู้สึกเหมือนตัวเองมีสองด้านกำลังตีกันอยู่
หมายถึงความดีความชั่วในจิตใจน่ะเหรอ
ใช่เลยเจ้าปันทำไมถึงเป็นแบบนี้กันนะ
ฮ่าจิตของเราเก็บไว้ทั้งความดีความชั่วนั่นแหละทำดีจิตก็เก็บความดีทำชั่วจิตก็เก็บความชั่วอย่างเวลาเจ้าแบ่งขนมให้ข้าถึงความดีนั้นจะจบไปแล้วแต่มันก็ยังถูกเก็บไว้ในจิตของเจ้าเรียกว่าบารมี
เอ๊ะบารมีแปลว่าอะไรหรอ
บารมีความหมายหนึ่งแปลว่าเต็มบริบูรณ์อีกความหมายหนึ่งแปลว่าเก็บดีคือความดีที่ทำไว้นั้นยังเก็บอยู่ในจิตส่วนลึกแต่ถ้าความชั่วที่ถูกเก็บไว้ในจิตส่วนลึกเรียกว่าอาสวะ
โห เจ้าปันสุดยอดรู้ทุกเรื่องจริงๆ
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
แล้วพบกันใหม่ตอนหน้ากับคำทำคำไทย
ในตอนต่อไปอยู่ๆทุกคนก็เกิดอาการจามสนั่นจนดอกวีวีร่วงหมดต้นใครเอาเชื้อโรคมาแพร่กันเนี่ยเรื่องราวจะเป็นยังไงติดตามชมกันนะครับ